สวัสดีครับสวัสดีครับคุยกับโหนกนะอะวันนี้นะครับหลังจากอยู่ในช่วงโหนกป้ายยาไปแล้วนะฮะ มีคนติดยาผมเรียบร้อยก็คือมีคนสนใจโช้ค เอส ที Suspension นะครับและก็ โจทย์เนี่ยอย่างที่บอกเลยว่าโจทย์แต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะครับอย่างท่านนี้มาอยากได้แม็กขอบสิบเก้าอยากได้ feel นุ่มคล้ายๆรถเดิม แต่อยากโหลดลงด้วยนะครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาชมชุดระบบช่วงล่างที่ผมรู้สึกว่าดี ในความนุ่มนะเราเราเราแยกกันก่อนนะคือบางคนอาจต้องการ performance แบบหนักๆขับหนึ่งร้อยแปด หนึ่งร้อยเก้า สองร้อยอาจจะไม่เหมาะกับตัวนี้นะครับโช้คตัวนี้อาจจะรองรับความเร็วหนึ่งร้อยถึงสองร้อยกิโลเมตรแต่ไม่ใช่สองร้อยบวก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 ที่แบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะครับเป็นโช้ค เอ่อเป็นโช้ค เอส ที Suspension หรือ เอส ที เอ็กซ์ นะครับแล้วก็มีระบบสปริงครบทุกรุ่นเลยในตัวนี้นะครับเดี๋ยวพาไปชมว่ามันคืออะไรฮะไปดูล้อแม็กกันก่อนเลยดีกว่านะครับก่อนอื่นเลยนะครับลูกค้าขับรถเป็นนะครับตอนนี้มาจากราชบุรี นะฮะเป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ สิบ นะครับ เอฟ สิบ เนี่ยแน่นอนว่าล้อในอนาคตมันจะหายากขึ้นเรื่อยๆนะครับตัวนี้ลูกค้าเลือกล้อเป็นแบรนด์สามศูนย์ห้า Force นะครับตัวนี้เป็น เอฟ ที หนึ่งหนึ่งหก ใช่ป่าวะใช่หนึ่งหนึ่งห้าเอ้ยหนึ่งหนึ่งหกถูกแล้วหนึ่งหนึ่งหก หนึ่งหนึ่งหกกองผิดหนึ่งหนึ่งหกถูกแล้วหนึ่งหนึ่งหกนะอ่าห้ารูร้อยยี่สิบนะครับเป็นรูสเปคตรงนะครับหน้าผมจัดเป็นหน้าล้อแม็กแปดครึ่งหลังล้อแม็กเก้าครึ่งหน้าจะเป็นล้อตรงหลังจะเป็น concave แอนลงนะครับลองดูหน้าตรงหลังแอนนะครับยางตัวนี้นะครับลูกค้าขับรถเร็ว นิดนึงนะฮะอยากได้ยางแบบ firm ๆหน่อยนะครับผมก็จัดเป็น Bridgestone Adrenaline นะครับ อาร์ อี ศูนย์สี่ นะครับ อาร์ อี ศูนย์สี่ เนี่ยหน้าตาก็จะเป็นตัวหน้าเนี่ยจะเป็นยางสองสี่ห้าสี่สิบ สองสี่ห้าสี่สิบ สิบเก้า แต่ผมขออนุญาตจิบล้อออกมาให้ดูดีกว่า อ่า ตัวนี้ จะเป็นยางสองสี่สี่สิบนะครับรัดกับแม็กแปดครึ่งแล้วก็หลังนะครับจะเป็นสองเจ็ดห้าสามห้าสิบเก้านะครับรัดกับแม็กเก้าครึ่งนะครับก็เป็นสเปคตรง บี เอ็ม ไปเลย นะครับคราวนี้ ไอ้ที่พิเศษกว่าคนอื่นเนี่ยน่าเป็นเรื่องโช้คมากกว่าก็เลยจะพามาดูโช้คสักนิดหนึ่ง นะครับโช้คเนี่ยนะครับเอ่อด้าน ด้านหลังยังไม่ให้ดูละกัน ตัวนี้เป็น เอส ที เอ็กซ์ นะครับ อธิบายก่อน นะครับอ่ะลองมาดูว่าที่ผมบอกว่ารุ่นนี้มันมี ให้เกือบครบทุกอย่างเลยคือ ลักษณะโช้คมันจะเป็นแบบนี้ นะครับอันนี้โช้คเก่า แล้วก็วางข้างกันดู แทนแทน นะครับลองสังเกตดีๆนะครับโช้ค อันนี้ไอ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 ลิงก์นี่อยู่คนละฝั่งกันนะโช้คต้นจริงกับต้นนั้นหยิบมาแล้ว พูดอันนี้แหละนะครับก็คือเราใช้เบ้าโช้คเดิมถอดเบ้าโช้คเดิมใส่เบ้าโช้คนี้ ก็จบจะไม่พูดถึงโช้คเก่าแล้ว นะครับ โช้คใหม่เนี่ยนะครับข้อดีเลยเนี่ยนะครับโช้คเองนะครับมีตัวระบบโช้คอัพหรือว่าสปริงให้นะครับอย่างตัวนี้แม่งวิเศษมากเลยแม่งมี helper นะครับเวลา helper เดี๋ยวผมจะลองทำให้เพื่อนๆดูในคลิปนะครับเวลา helper ทำงานเนี่ย ผมกดลง เห็นไหมครับสปริงมันจะยุบ ตัวลงได้นี่ขนาดแค่น้ำหนักผมนะ กดลงเบาๆ ฮึบฮึบสปริงตัวล่างนะครับจะเป็นตัวซับแรง ก่อนนะครับอย่าง เอส ที เอ็กซ์ เนี่ยตัวนี้นะครับไม่สามารถปรับ rebound ได้ นะครับด้านบนนะครับด้านล่างเป็นสปริง helper ด้านบนเป็นสปริงแบบกึ่ง progressive ผสม linear คือมันจะไม่ linear ก็ไม่ linear แบบร้อยไปเลยแต่มันคือ progressive นั่นแหละ นะครับไม่รู้จะพูดทำไมนะมันคือ progressive นะครับหมายความว่าเนี้ยคนที่ต้องการความนุ่มมันก็จะตอบโจทย์เลยเพราะได้ทั้งสปริง progressive แม่งมี helper ช่วยด้วย นะครับส่วนด้านหลังเนี่ยเป็น strut ปรับเกลียว นะครับซึ่ง strut ปรับเกลียวเนี้ยมันก็คือจะเป็นเกลียวอยู่ตรงนี้ นะครับแต่ข้อดีของมันคือ ถ้าหลังสปริงเป็น progressive ฉะนั้นเนี่ยความนุ่มมันจะเยอะ นะครับในรุ่นนี้ ซึ่งโช้คตัวนี้จะไม่สามารถปรับ feeling ของการใช้งานได้เขาหมายความว่าวาล์วโช้คมันจะปรับให้อัตโนมัติในช่วงทุกย่านความเร็วนะครับหมายความว่าตัวนี้จะตอบโจทย์สำหรับพ่อบ้านสายต้องการความนุ่มและจัดทรงนะครับอันนี้เป็นระบบ twin tube ทั้งระบบนะครับใช้ยางสปอร์ตใช้โช้คนุ่ม โจทย์ผมเป็นแบบนี้นะครับก็เดี๋ยวลองมาชมตอนจบว่ารถคันนี้ตอนประกอบร่างมาเสร็จแล้วรถมันจะเฟี้ยวขนาดไหนไปชมกันเลย
Three thousand years later.
มาชมรถนะครับหลังจากเราประกอบ บี เอ็ม เอฟ สิบ นะครับพร้อม เอส ที เอ็กซ์ แล้วก็ สามศูนย์ห้า Force เอฟ ที หนึ่งหนึ่งหก นะครับพร้อมยาง Missile Urine อาร์ อี ศูนย์สี่ นะฮะดู fitting กันนิดนึงลูกค้าบอกเอาใช้งานง่ายๆ นี่ก็หล่ออยู่นะยังไม่ยัดไม่ได้สองนิ้วเลยนิ้วนึงแย่ ประมาณนี้ แต่ครับรอบคันยังถือว่าอยู่ในพื้นที่ที่ผมว่ามันยังขับง่ายอ่ะเท่า Civic คันผมเลย นะครับผมว่าใช้งานง่าย นะครับพี่เขาบอกมี แฟนใช้ด้วยนะครับนะฮะมาดูด้านหลัง ด้านหลังก็ fitting นิ้วหนึ่ง หน้าหลังอันนี้จะอยู่ในค่าที่เราต้องการบอกก่อนว่าโช้คในแบรนด์ เอส ที พวกนี้นะครับไม่มีการปรับ stroke นะฮะหมายความว่าตัวมันเองจะต้องอยู่ในระยะที่มันต้องทำงาน นะครับสำหรับคนที่ชอบนะครับโช้คดีช่วงล่างดียางดีล้อดี ไม่ว่าจะเป็นรถญี่ปุ่นหรือรถยุโรปที่นี่พร้อมให้คำแนะนำหมดแล้วนะครับไว้มีโอกาสนะครับอยากให้เพื่อนๆแวะเข้ามา P สองพันสิบสาม อยากมาหาผมมาที่บางใหญ่นะครับไว้มีโอกาสเจอกันและใคร ชอบอยากถามข้อมูลนะครับทาง ไลน์ แอท พี สองพันสิบสาม และอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะจ๊ะสวัสดีครับทำไมแดดมันจ้าจังวะอืม